สำบายดีพี่น้องวงไปไอใส่ยิงทักทายสบายดีพี่น้องไปทางฝั่งซ้ายสปป.ลาวพี่น้องทางโซนยุโรปและกับพี่น้องประเทศไทยบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ หลังจากเฮาไปหาเห็ดมาได้พี่น้องเฮาก็เรามาล้าง และก็แกงเนาะพี่น้องเนาะ ซึ่งยายเตี้ยก็เป็นคนดังแล้วนะครับตอนนี้ <laughs> ยายเตี้ยเป็นคนดังเลยพี่น้องเอ้ยควันกบนะครับเนาะดังไฟละแกงเห็ดกินแซ่บๆพี่น้องเอ้ยมื้อนี้นะ ในนั้นแล้วพี่น้องเอ้ยผู้ เบิ่งบอกให้ทักทายพี่น้องกับยอได้อันสวัสดีจ้าและยกมีดที่น้องพร้อมนะ <laughs> เบิ่งพี่น้องเบิ่ง ตอนนี้ยายเตี้ยกำลังล้างเห็ดนะฮะ พี่น้อง พอได้แกงพี่น้องแกงแซ่บหนึ่งนี่แหละ หาเลาะเมื่อวานนี้พี่น้องเอ้ยเมื่อวานนี้หาเห็ดแต่ว่าคลิปนะมาแกงมาฮ้อนเฮากับแกงแล้วแต่ว่าคลิปเฮาก็มาเอ็ดไว้เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> แกงซะผักติ้วด้วยพี่น้องเอ้ย นี่ผักติ้วของเราเก็บมาแต่ป่านะฮะเห็ดก็มีแต่ดอกงามๆหันๆเพราะว่าฝนมีตกนะ เนาะฝนมีมามันมาแล้วรถมันมีมาอีนะพี่น้อง เห็ดก็เลยมีที่ถือน้ำฝนมันก็เลย แข็งกระแดกนะเบาไงเบาภาษาบ้านตะลุยเนาะแข็งกระแดกอยู่นะ นี่พี่น้อง ต่อไปเราก็จะผ่าเห็ดนะพี่น้อง ต้องผ่าได้พี่น้องแกงเป็นดอกไม่ได้ แกงเป็นดอกมันทนกินผู้เดียวนะ ดอกงามๆเห็ดเพิ่งเข้าเพราะว่ากึบ ผู้เดียวเรียบร้อยว่าหมู่ไม่ได้กินน้ำนะ <laughs> มันน้อยเนาะพี่น้องทรงนี้เห็ดมันกำลังออกเห็ดมันยังออกมีหลายนะ เห็ดเริ่มนะครับกำลังจะเริ่มออกเนาะมันก็เลย ยังมีหลายไปเลยคนเฮโย เยล้นป้าคนนะคนหลายนะครับเพื่อก็ได้ข้าวไว้เฮ็ดออเพื่อก็ได้ข้าวไว้เฮ็ดออ เนาะพากันไปหากะได้พอแล้วซ้ำนี้แหละพอได้ครบได้กินเนาะยังมีคนลงท่านหลายไปเลย แต่ว่าท่านฝนมาอีจากเธอสองเธอเธอโยมมีว้าวแล้วเนาะพี่น้องผู้เลยที่ติดตามตะดุยตั้งแต่ คลิปหาเฮ็ดเนาะ เห็นว่าขั้นไปหาเฮ็ดแต่ละเธอได้โยมเต็มกระต้าบ่ได้สองกระต้าบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ นี่ผ้าเนาะพี่น้องผ้านี่หลังจากเราล้างแล้วเนาะพี่น้องผ้าแล้วก็ล้างอีกรอบหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้หม้อของเราก็ฟดเลยได้พี่น้องเอ้ย จะเตียแล้วเราเอามาลงเลยได้เราว่าลงโลได้เราไม่ได้โอนเลยจะตำเครื่องแกงมาเสิร์ฟทีหลังแล้วนี่พี่น้องวิธีการแกงเห็ดเนาะแล้วแต่เนาะแกงนี่เลยก็ได้นะเพื่อนว่านะเฮ้ยมันสุกนะนี่ในตีเราว่าเนี่ยนะพี่น้องเอ้ย <laughs> สบายใจจังบัดเพื่อนว่านะพี่น้องเอ้ยแกงนี่เลยก็ได้นะเราเอา คะแนนมันสุกหรอคันมันไม่สุกแต่มันระเบ้อเราเอาในนี้ได้ง่ายๆได้ได้ใจความนะ <laughs> ไอ้เตี้ยเราก็ละตำเครื่องแกงพี่น้องมันก็เลยมีข้าวเบอร์แน่แล้วก็มีมะขีดนะตำเสื้อกันนะเนาะพี่น้องเนาะมีได้เสื้อลายได้เราว่ามันละเผ็ดเราว่ากินเผ็ดมันมีดีได้เราว่านะกินเผ็ดมันจะทำให้เราแสบท้องเป็นโรคกระเพาะนะจ๊ะ นี่ตำข้าวเบอร์ กับมะขีด เสื้อกันเนาะสูตรบ้านเฮามีเลยย่าได้พี่น้องเอ้ย แกงเนื้อก็เลยแกงเนื้อเลยก็ได้เฮ้ยมันแซ่บเฮ้ยมันสุกเราเอาในนี้ตำปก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 ตอนนี้เราก็ทำการจุไฟเบิ่งพี่น้อง หม้อเห็ดเฮา ตอนนี้น้ำฟดเนาะครับเนาะ แล้วก็ใส่เครื่องแกงนะครับเนาะ มะขิดกับข้าวเบือตำใส่กัน ไม่ได้มีเปลือได้เนาะ แกงเห็ดเขามันไม่ได้คาวเนาะพี่น้อง เราก็ใส่เครื่องแกงเข้าไปนะครับ เครื่องแกงของเราก็มีมะขิดกับข้าวเบือตำเซอเนาะพี่น้อง ตอนนี้ยายเตี้ยก็ทำการเก็บผักอีตู่นะฮะ ผักอีตู่หรือว่าใบแมงลักนั่นเองนะฮะ เก็บเอานี่แหละเพิ่นว่านะ พอได้แกงเสื้อเห็ดนี่นะเพิ่นว่านะ น้ำปลาแดกพี่น้อง ใส่เข้าไป ปลาแดกผงนัวถือลงไป เบิ่งหม้อฟดพี่น้อง อก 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 อกเลยไอ้ นี่ แกงเห็ดเนาะพี่น้องเนาะ แซ่บๆ แล้วบาดนี้พี่น้องเอ้ย สุกแล้วพี่น้อง เสิร์ฟผักอีตู่ พึกลงไปกับผักติ้ว พึบลงไป เรียบร้อย บาดทีนี้พี่น้องเอ้ย แซ่บๆ มาเด้อ นะ บาดทีนี้พี่น้องเอ้ย สุกเรียบร้อยแล้วนะครับ แกงเห็ดเฮา มา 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 พี่น้องมา บาดนี้ โอ้ย หอมพี่น้องเอ้ย แกงเห็ดแซ่บๆ เด้อพี่น้องเด้อ มาเด้อ กินข้าวนำตาดุยเด้อพี่น้องเด้อ กินแกงเห็ดเผิ้งข้าวเห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้งหั่นละ มันรวมกันหลายเห็ดเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ย สุดยอดในความอร่อย หลายปีแล้วพี่น้องเอ้ย ปีนี้ก็ได้กินเทื่อแรกนี่แหละเนาะ บัดมันออกหลายๆ จั่งละไปเฮ็ดคลิปปันพี่น้องเบิ่งอีก มาหักกันสูงนี่มันยังออกน้อยอยู่ เอาเป็นสูงเห็ดออกหลายๆ เนาะพี่น้องเนาะ เอาละพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ยาวมาพอสมมาพาควรเนาะพี่น้องเนาะ คือขออนุญาตบาดคำจบคลิปลงส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ ก่อนจบขอพี่น้องป้องปายคู่คนเนาะ อยู่ดีมีแฮง กินข้าวแซ่บนอนหลับ ความเจ็บมิได้ ความไข้มิมี คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง หาเงินได้มันๆ กันคู่คนเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายครับผม ขอบคุณครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม